รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี ร่วมกับ บริษัทคารวะ หก จำกัด เสนอ Madame Tuang ฟู้ดเซเลบ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Madame Tuang ฟู้ดเซเลบค่ะ รายการอาหารพร้อมด้วยสาระบันเทิงเพิ่มเติมความอร่อยตามสไตล์ Madame Tuang เองค่ะ วันนี้นะคะ Madame Tuang มีเทคนิคเคล็ดลับในการแก้กระทะไหม้ค่ะ ในช่วง Madame Tuang Refresh ค่ะ มาดูค่ะว่ากระทะไหม้แบบนี้ค่ะ จะทำอย่างไรไหม้แล้วก็ติดกระทะฝังแน่นและโอ๊ยตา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 ยค่ะ
ช่วง Madame Tuang Refresh สนับสนุนโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์
กระทะไหม้ค่ะ ช่วง Madame Tuang Refresh วันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมหลายครั้งเนี่ยแชทจนลืมกระทะใช่ไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้ ติดแล้วบางคนก็ไม่รู้ว่าจะล้างยังไง ก็คงจะล้างไม่ออกแล้วก็ขัดขัดขัดจนกระทะพังไปเลยค่ะ แต่วันนี้ค่ะช่วง Madame Tuang Refresh Madame Tuang มีวิธีเทคนิคในการเอาออกได้แบบหมดจดหมดเกลี้ยงเลยนะคะ มาดูกันค่ะ เราจะใช้เบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ เราใส่เบกกิ้งโซดาลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำค่ะ เปิดไฟต้มทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่ต้มไป ห้า นาทีนะคะ เราก็รู้สึกค่ะว่าเจ้าเศษที่ติดติดอยู่ก้นกระทะค่ะ มันเริ่มจะหลุดออกแล้วค่ะ โดยที่เราเวลาใช้พายไม้แบบนี้นะคะ ไถไปค่ะ มันก็จะไม่มีเศษติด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 เยอะมากเท่ากับตอนแรกๆแล้วค่ะ ตอนนี้กระทะเหลือส่วนที่ไม่ติดเหลืออีกเล็กน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้มต่ออีกค่ะ โดยวิธีเดิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราต้มด้วยเบกกิ้งโซดา น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ กระทะของเราคราบไหม้ก็หลุดล่อนหายไปจนสะอาดเลยค่ะ และนี่แหละค่ะ เทคนิคเคล็ดลับในการแก้ปัญหากระทะไหม้นะคะ จากเจ้าเบกกิ้งโซดา แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ ที่สามารถจะหาได้ในครัวค่ะ เพียงเคล็ดลับแค่นี้รู้สักนิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้วค่ะ และช่วงหน้าค่ะ Madame Tuang มีเมนูอร่อยมาฝากคุณผู้ชมอีกค่ะ
ช่วงอาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮาส์
อาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮาส์วันนี้ขอเสนอเมนูแซนด์วิชฟักทองกุ้งค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ คือขนมปังธัญพืช Royal ทเวลฟ์ Grain ค่ะ เนื้อนุ่มสไลด์หนา มีธัญพืชถึง สิบสอง ชนิดค่ะ อุดมด้วยสารอาหารคุณประโยชน์อย่างครบครันค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราจะนำฟักทองนึ่งค่ะ ไปย่างให้พอหอมค่ะ เมื่อฟักทองย่างพอสุกแล้วนะคะ เราจะเอาฟักทองมาพักไว้ค่ะ แล้วมาบดค่ะนำขนมปัง Royal ทเวลฟ์ Grain ค่ะ ลงย่างให้พอเกรียมค่ะนำกุ้งต้มนะคะ ลงคลุกเคล้าด้วยน้ำมันมะพร้าวค่ะ หลังจากนั้นนำลงย่างค่ะ ใส่เกลือและพริกไทยเล็กน้อยค่ะนำฟักทองย่างมาบดให้ละเอียดค่ะ ทาครีมฟักทองลงบนขนมปังค่ะ วางกุ้งลงค่ะ ตามด้วยถั่วแดงต้มค่ะ โรยต้นหอมและงาดำคั่วค่ะ วางผักร็อกเก็ตสลัด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูแซนด์วิชฟักทองกุ้งค่ะ เพียงเล็กๆ แค่นี้ก็สร้างสุขได้แล้วค่ะ ติดตามสูตรได้ทาง Facebook ของ Farmhouse ไทยและ Madame Tuang ทีวีค่ะ Madame Tuang ฟู้ดเซเลบ